สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกประเด็นร้อนที่สังคมกำลังให้ความสนใจกันนะคะ เรื่องข้อกังขาเงินบริจาคที่เกี่ยวกับหมอบีกับทางวัดพระบาทน้ำพุค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่เลย โดยเฉพาะจากรายการข่าวต่าง ๆ นะคะ
ครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีเอ่อมีหลายมิติเหมือนกันนะฮะ ทั้งมุมของคนที่ถูกกล่าวหาคือคุณหมอบีเอง แล้วก็มุมของทางวัด นักวิชาการหรือคนที่เคยร่วมงานด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแต่ประเด็นสำคัญสำคัญทำความเข้าใจแก่นของเรื่อง แล้วก็ดูว่ามันกระทบเรื่องความศรัทธายังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ งั้นเราเริ่มที่ตัวข้อกล่าวหาหลักๆ เลยไหมครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยคือมีการตั้งคำถามเรื่องการจัดการเงินบริจาคที่หมอบีเขาระดมทุนมาเพื่อช่วยวัดพระบาทน้ำพุ จุดที่เอ่อจุดที่ทำให้คนเริ่มสงสัยกันเยอะๆ ก็คือการใช้วิธีระดมทุนผ่านบัญชีส่วนตัวนะครับ ที่ชื่อใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสรรทัพสืบสกุล
อ๋อ คือใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณหมอบีเองเลย ในการเปิดบัญชีรับบริจาค
ใช่ครับ ซึ่งพอเป็นบัญชีส่วนตัวแบบนี้ มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความโปร่งใสได้ง่าย
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการส่งมอบเงินด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่ได้โอน แต่เป็นการถอนเงินสดก้อนใหญ่ไปมอบให้วัดแทน
ถูกต้องครับ การถอนเงินสดจำนวนมากๆ เนี่ย มันทำให้การตรวจสอบยอดเงินจริง ๆ มันเอ่อมันทำได้ยาก บวกกับมีข่าวลือแปลกๆ ออกมาอีก เช่น แบ่งกัน วัดครึ่ง กรรมการครึ่ง หรือบางทีก็ไปถึงขั้น วัด สามสิบ อินฟลูเอนเซอร์ เจ็ดสิบ อะไรแบบนั้น
โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่ข่าวลือพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้คนสงสัยมากขึ้นไปอีก
นอกจากเรื่องการจัดการเงินภาพรวมแล้ว เหมือนจะมีข้อสังเกตเรื่องการใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะคะ
มีครับ มีข้อกล่าวหาว่า เอ๊ะ เอาเงินบริจาคไปซื้อรถหรูหรือเปล่า ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไหม ซึ่งทางฝั่งหมอบีเขาก็ชี้แจงเบื้องต้นมาว่า อย่างรถเนี่ย ซื้อมาเพื่องานวัดนะ แล้วก็จะถวายอยู่แล้ว ส่วนของอื่นๆ ก็เป็นเงินส่วนตัว ไม่ใช่เงินบริจาค
ค่ะค่ะ แล้วก็มีเรื่องโครงการก่อสร้างราคาสูงๆด้วย อันนั้นเป็นยังไงคะ
ครับ มีการพูดถึงโครงการสร้างเหมือนเป็นบ้านหรือสถานปฏิบัติธรรม มูลค่าแบบ สี่สิบห้าสิบ ล้านบาท ที่ตอนแรกเหมือนขออนุญาตทำเป็นสถานปฏิบัติธรรม แต่เอ๊ะ สุดท้ายดูเหมือนกลายเป็นบ้านส่วนตัวหรือเปล่า ซึ่งทนายของหมอบีเขาก็บอกว่า โครงการนี้มีแหล่งทุนอื่น ไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่เปิดรับบริจาคให้วัดโดยตรงนะครับ
อืม แล้วจุดที่ทำให้เรื่องมันดูจริงจังขึ้นจนหลวงพ่อต้องลงมาดูเองนี่คือ มาจากคนใกล้ชิดหมอบีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามข่าวคือเลขาของมอบีเอง เป็นคนให้ข้อมูลกับหลวงพ่ออลงกตโดยตรงเลย เรื่องตัวเลขเงินบริจาคที่อาจจะไม่ตรงกัน เช่น มีการอ้างว่าเบิกไป สองจุดสาม ล้าน แต่ถวายจริง สอง ล้าน อะไรทำนองนั้น จุดนี้แหละครับที่ทำให้หลวงพ่อเริ่มตรวจสอบจริงจัง
โห เรื่องยิ่งซับซ้อนเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังมุมจากทางวัดพระบาทน้ำพุบ้างดีกว่าค่ะ หลวงพ่อลงกัดท่านว่ายังไงบ้างคะ
คือในช่วงแรก ๆ ตอนที่ตำรวจเริ่มเข้ามาสอบถามเนี่ย หลวงพ่อท่านก็ยังให้ความไว้วางใจอยู่นะครับ แล้วก็ให้โอกาสหมอบีมาชี้แจง ท่านมองว่าหมอบีเหมือนจะสำนึกผิด แล้วก็ยอมรับว่าเออมันมีข้อบกพร่องในการจัดการจริง ท่านก็ยืนยันว่าอนุญาตให้ทำโครงการต่างๆ ช่วยวัดจริง แต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดเรื่องเงินใกล้ชิดขนาดนั้น
แล้วตอนนี้ล่ะคะ ทางวัดมีท่าทีเปลี่ยนไปไหมคะ
ตอนนี้หลวงพ่อสั่งให้หมอบียุติการใช้ชื่อวัดและก็บัญชีนั้นในการระดมทุนแล้วครับ และทางวัดเองก็กำลังปรับปรุงระบบรับบริจาคให้มันโปร่งใส ตรวจสอบได้มากขึ้น แต่ก็ยังเปิดทางให้หมอบีเอาหลักฐานมาชี้แจงอยู่นะครับ
ส่วนทนายเกิดผลที่เข้ามาเป็นตัวแทนวัด ท่านมองเรื่องนี้ยังไงในมุมกฎหมายคะ
ครับ ทนายเกิดผลท่านมองว่าวัดควรจะต้องดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อปกป้องชื่อเสียงวัด และก็ป้องกันเผื่อว่าอาจจะมีความผิดถึงตัวหลวงพ่อได้ด้วย ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนั้นนะครับ ท่านมองว่าเวลาที่ให้ชี้แจงมันก็นานพอสมควรแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ฝั่งหมอบีบ้างล่ะคะ เห็นว่ามีออกมาพูดสั้นๆแล้ว
ใช่ครับ หมอบีก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆ ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์โปร่งใส มีหลักฐานทุกอย่างชี้แจงได้หมด แต่บอกว่ายังป่วยอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ออกมาแถลงข่าวเต็มๆด้วยตัวเอง
แล้วทางทนายกันที่เป็นทนายของหมอบีล่ะคะ
ครับ ทนายการก็ยืนยันความบริสุทธิ์เหมือนกัน บอกว่าเงินทุกบาทใช้ตรงตามวัตถุประสงค์แน่นอน แล้วก็พร้อมชี้แจงที่มาทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมด ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคแน่นอน แต่ขอว่าอยากจะชี้แจงทีเดียว เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนะครับ
นอกจากคู่ขัดแย้งหลักๆ แล้ว ยังมีมุมมองจากคนอื่นๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่างนักวิชาการ
มีครับ อย่างท่านอาจารย์ดนัย ท่านก็มองภาพใหญ่ ชี้ไปที่ปัญหาในวงการความเชื่อ การหาประโยชน์จากศรัทธา การที่คนไปยึดติดตัวบุคคลมากกว่าหลักธรรม ท่านอ้างถึงกาลามสูตรเลยนะฮะ ว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องใช้ปัญญาพิจารณา แล้วก็เน้นเรื่องความโปร่งใสในการจัดการเงินบริจาค
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอาจารย์เบียร์ที่เคยร่วมงานบุญกับหมอบีด้วย
ใช่ครับ อาจารย์เบียร์ท่านก็มายืนยันวิธีการทำงานของท่านเอง ว่าเน้นโปร่งใสมาตลอด คือโอนเข้าบัญชีวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี statement ให้ดูชัดเจน แล้วก็เหมือนฝากเตือนสติคนทำบุญด้วยว่าควรทำด้วยสติ ด้วยปัญญา พิจารณาดีๆ
ค่ะ แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว
ทางกองปราบเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่ารับเรื่องไว้แล้วกำลังสอบสวนอยู่ สอบปากคำพยานไปแล้วเป็น สิบ ปาก ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐาน ดูว่าจะเข้าข่ายความผิดข้อหาไหนบ้าง เช่นยักยอกทรัพย์ หรืออาจจะฉ้อโกงประชาชน
ในขณะที่ทางวัดเองก็จะมีการประชุมว่าจะดำเนินการทางกฎหมายไหม ส่วนหมอบีกับทนายก็บอกว่าจะแถลงข่าวเร็วๆนี้
ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไป
สรุปแล้วแกนกลางของเรื่องนี้ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใส กับคำยืนยันความบริสุทธิ์จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนปัญหาเรื่องการจัดการเงินบริจาคจริง ๆ แล้วก็เป็นบททดสอบศรัทธาในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็ว และก็มีอิทธิพลจากอินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก
สอบหรือสร้างความมั่นใจได้บ้างคะว่า เงินที่เราบริจาคไปเนี่ยมันถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องโปร่งใสแล้วก็เกิดประโยชน์จริง ๆ ตามที่เราตั้งใจไว้